ในฐานะที่เป็น
อินฟลูเอนเซอร์
อินฟลูเอนเซอร์เหมือนกันอะไรเงี้ยในกรณีที่พี่แจ็คแป๊บโฮนะขึ้นไปแบบ
อย่างกรณีที่มันมีข่าวดราม่า
อ่า
เวลาเราไปในที่
เออมุมมองเรา อินฟลูเหมือนกันใด
เพราะเราก็
พูดยากมากเลยครับพูดยากมากเลยผมรู้สึก
เอาในมุมมองเราได้ไหมที่ว่าอย่าง
ไม่ควรแล้วกัน ไม่ควรจะมีใครทำที่ไหนไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ในกริยาแบบนั้นผมรู้สึกว่า สิทธิเสรีภาพของแต่ละบุคคลเนี่ยมันมีอยู่แต่ว่าสิทธิของเราไม่ควรจะไปเบียดเบียนสิทธิของคนอื่นครับ
มันมีผลต่อภาพรวมของอินฟลูบางคนก็อาจจะเขาแยกแยะได้นะแต่บางคนก็จะเหมารวมว่าอินฟลูชอบเป็นอย่างนี้แหละชอบหาแสงชอบ อะไรก็เป็นคอนเทนต์ตลอดเวลา
สร้างกระแสไว้เป็น
ผมรู้สึกว่าใช้คำว่าอินฟูก็เหมารวมมันก็อาจจะเกินไปหน่อย ก็จริงๆผมว่าให้นับเป็นรายบุคคล ดีกว่าครับหมายถึงว่าเราเห็นเวลาเราเห็นอะไรแล้วเรารู้สึกอะไรกับคนรอบข้างที่เขาทำอะไรแล้วเราไม่ชอบอะครับเราก็ไม่ควรจะทำเอง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย human error มันเกิดขึ้นได้
อ่า
human error มันเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราทำลงไปจริงๆอันเนี้ยมันก็ต้องเป็น case by case ไปครับ